บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจกเงินหมื่นเป็นเงินสดจ่ายเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ในเฟสที่สองเตรียมที่จะประกาศรายชื่อแล้วนะคะในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้โดยเป็นการยืนยันจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะจ่อประกาศรายชื่อในการรับเงินหมื่นเป็นเงินสดในเฟสที่สองและที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมเตรียมความพร้อมในการรับเงินภายในเดือนมกราคมนี้ใครบ้างจะผ่านสิทธิ์ใครบ้างจะผ่านเกณฑ์อยู่ในขั้นตอนที่เท่าไหร่ถือว่าเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้และที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมเฟสสามแล้วก็กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรับเมื่อไหร่รับอย่างไรอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศล่าสุดนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาแจ้งข่าวดีพี่น้องประชาชนคนไทยว่าตอนนี้เตรียมที่จะประกาศรายชื่อสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์ในเฟสที่สองค่ะโดยเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนอกจากมีการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองให้กับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วจะมีการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้ก่อนตรุษจีนแน่นอนและเตรียมที่จะประกาศรายชื่อเร็วๆนี้สำหรับคนที่ผ่านเกณฑ์ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติทั้งหมดค่ะและที่สำคัญใครบ้างได้รับสิทธิ์เดี๋ยวเราไปตามเงื่อนไขกันเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านล่าสุดนะคะนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดเรื่องของการเตรียมประกาศรายชื่อของคนที่ผ่านสิทธิ์ในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สองภายหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาว่าตอนนี้มีการอนุมัติโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดให้กับกลุ่มผู้สูงอายุและก็มีการจ่ายเงินสดผ่านระบบบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนมีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะว่าท่านต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐและต้องดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยก่อนการรับเงินค่ะส่วนเงื่อนไขในการรับเงินก็คือต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีการลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีสัญชาติไทยและที่สำคัญค่ะในส่วนของเกณฑ์อายุต้องมีอายุตั้งแต่ หกสิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกิดก่อนหรือในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ด้วยไม่เป็นผู้มีเงินได้เกิน แปดแสนสี่หมื่น บาท แล้วก็ไม่เป็นผู้มีเงินฝากในบัญชีรวมกันแล้วเกิน ห้าแสน บาท ซึ่งในส่วนของเงินฝากเนี่ยนับข้อมูลณวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และไม่เป็นผู้ที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ในสังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะคะ โดยจะนับข้อมูลณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วก็ไม่เป็นผู้ต้องขัง สี่ ประเภทของกรมราชทัณฑ์ ข้อมูลตรงนี้นะคะ ณวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และก็มีการคัดกรองความซ้ำซ้อนระหว่างกลุ่มเฟสแรกที่ได้รับเงินไปก่อนหน้านี้ คือผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็ผู้พิการจะไม่ได้รับสิทธิ์ในเฟสที่สองด้วยเช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ลงทะเบียนไว้แล้วผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ กางกระเป๋ารอการโอนเงิน เตรียมประกาศรายชื่อเร็วๆนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะพี่น้องประชาชนส่วนมากที่ลงทะเบียนไว้แล้วในกลุ่มผู้สูงอายุ ก็จะอยู่ในส่วนของสถานะในการเช็คระบบเข้าไปสู่แอปพลิเคชันทางรัฐมีขั้นตอนทั้งหมด สาม สี่ ห้า ส่วนมากนะคะอยู่ในสถานะขั้นตอนที่สามคือระบบอยู่ระหว่างการตรวจสอบสิทธิ์เพราะฉะนั้นถ้าหากทางรัฐบาลนะคะให้เปิดตรวจสอบสิทธิ์เมื่อไหร่ถ้าใครขึ้นสถานะที่สี่คือไม่ได้รับสิทธิ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้เลยแต่ถ้าใครวิ่งไปอยู่ในสถานะที่ห้ามีการอัปเดตสถานะแล้วแสดงว่าท่านได้รับสิทธิ์ในการแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะและที่สำคัญค่ะในส่วนของการแจกเงินวิธีการจ่ายเงินแจกเงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ให้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยไม่อยากกลายเป็นกลุ่มตกหล่นต้องดำเนินการค่ะ นอกจากนี้นะคะความคืบหน้าในเฟสที่สามค่ะรัฐบาลเตรียมที่จะจ่ายเงินให้กับเฟสที่สามแต่จะไม่ใช่เป็นเงินสดเหมือนกับเฟสที่สองเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตโดยจะมีการเติมเงินผ่านซุปเปอร์แอปนะคะคุณผู้ชมกำหนดการจ่ายเงินในครั้งนี้ หนึ่งหมื่น บาทในเฟสที่สามจะจ่ายในช่วงเดือนเมษายนแล้วก็เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาระบบแอปพลิเคชันหรือว่าซุปเปอร์แอปคาดการณ์ว่าจะสามารถใช้งานได้เต็มรูปแบบภายในไตรมาสที่สองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในส่วนของพี่น้องประชาชนค่ะที่รอคอยในกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนมีการยืนยันจากท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ด้วยและที่สำคัญเตรียมที่จะหารือกับทางกระทรวงการคลังเพื่อเตรียมความพร้อมในการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
แล้วในช่วงไตรมาสที่สองนะครับก็อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียนนะครับโครงการในส่วนของเฟสถัดไปที่จะเป็นในรูปแบบของ Digital Wallet ก็คงจะมีความพร้อมนะครับก็จะมีเม็ดเงินอีกแสนกว่าล้านบาทจะเติมเข้าไปในช่วงนั้นจะเป็นการรักษาโมเมนตัมที่ดีให้กับระบบเศรษฐกิจไทยสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเราตั้งเป้าเราเชื่อมั่นครับว่าเราจะสามารถทำการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจได้สูงกว่าที่หลายๆคนคาดนะครับเรายังหวังตัวเลขถึงสามเป็นอย่างน้อยนะครับก็จะทำให้พี่น้องประชาชนทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ถึงเศรษฐกิจที่มันดีขึ้นถึงระบบเศรษฐกิจที่มันเดินหน้านะครับก็คงจะเป็นความหวังให้กับพี่น้องประชาชนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่อไป ครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือของขวัญปีใหม่จากทางรัฐบาลที่นันนำมาฝากขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ